ผมอยากมีลูกแต่ว่าไม่ติดสักทีครับทำยังไงดีคือตอนนี้ฝ่ายชาย 62 แล้วฝ่ายภรรยาเนี่ย 35 คือตัวผมเองเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงครับแต่สมัยหนุ่มๆที่ผ่านมากับภรรยาเก่านี่นะคะบอกว่าติดเร็วมากตอนนี้จะทำยังไงดีคุณหมออายุที่เพิ่มขึ้นมันทำให้การติดลูกหรือว่าการประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์เนี่ย มันยากลงไปหรือเปล่าคะ
อยู่ด้วยกันสม่ำเสมอ 6 เดือนไม่ท้อง
อืม
ภรรยา 35 ฝ่ายชาย 62 พบแพทย์เลยนะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในสมัยหนุ่ม
ค่ะ
พออายุมากขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะชัญวลีเจอคุณผู้ชายคนหนึ่ง 60 กว่า เช่นเดียวกัน
ค่ะ
มีลูกสาว 4 คน แล้วก็ภรรยาเสียชีวิต
อืม
ลูกสาวเชียร์ ให้แต่งงานใหม่ กับสาวที่อายุน้อยกว่าลูกสาวอีก ไม่ท้องต่าง
ค่ะ
60 กว่า
<chuckles>
ฝ่ายชาย 60 กว่า
ค่ะ
ทีนี้เขาก็มาตรวจนะคะ มาตรวจโดยทุกคนเข้าใจว่าเป็นปัญหาที่ฝ่ายชาย ถูกไหมคะ เพราะฝ่ายหญิงอายุน้อยกว่าลูกสาวอีก
อ๋อค่ะ
อายุไม่ถึง 30 ปี ลูกสาวเขา
อืมๆ
30-40 ไปหมดแล้วนะคะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วเป็นปัญหาที่ฝ่ายหญิงคือไข่ไม่ตก หลังจากที่รักษาฝ่ายหญิงก็ตั้งครรภ์ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือได้ลูกนะคะ ได้ลูกชายด้วย
อืม
เป็นที่ปลื้มใจกันมากเลยนะคะ ดังนั้นที่เล่าตัวอย่างให้ฟังก็คือข้อที่1 จูงมือกันไปพบแพทย์ค่ะ คุณเข้าใจว่าเป็นฝ่ายชาย
ค่ะ
อาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้ หรือเป็นฝ่ายชายก็ได้ ก็ไปตรวจอสุจิดูนะคะ เพราะ 62 มีความดันสูงก็เป็นไปได้ที่อสุจิจะมีปัญหา เพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงนั้นเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดที่หดตัวนะคะ
อืม
ก็อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงลูกอัณฑะไม่ดี แล้วก็อาจจะทำให้การผลิตอสุจินะคะ น้อยลง แต่อันที่2ก็คืออาจจะเกิดกับฝ่ายหญิงก็ได้ โอ้โหนี้โรคไข้เจ็บเยอะน้องต่างฝ่ายหญิงบางคนจะเจออายุแค่
ค่ะ
30 ปีเอง เป็นเนื้องอกมดลูก
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็ไม่ตั้งครรภ์ ดังนั้นฝ่ายหญิง 35 นะคะ ก็อาจจะจริงๆแล้วก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้ไม่ตั้งครรภ์ได้นะคะ ก็สรุปว่าจูงมือกันไปพบแพทย์เลยนะคะ ว่าเป็นปัญหาของฝ่ายใดนะคะ ซึ่งปัจจุบันการที่มีลูกยากเป็นปัญหา
ค่ะ
40% นะคะ เป็นปัญหาฝ่ายชายนะคะ
อืม
ก็ 40% ก็เป็นปัญหาฝ่ายหญิง แล้วก็เป็นปัญหาร่วมกันอีกประมาณ 20% นะคะ อาจจะข้อมูลจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย
ค่ะ
แต่ก็ประมาณนี้ก็สรุปว่ามีทั้งปัญหาฝ่ายหญิงฝ่ายชายและปัญหาที่ร่วมกันนะคะ
อืม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร